นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ได้เตรียมขวดภาชนะบรรจุเครื่องบดแล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้น ก็จะนำสตรอเบอรี่ฟรีซแช่แข็งนะคะ ที่ซื้อมาจากแมคโครจะยี่ห้อแอโร่หรือว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะนำเขามาบดพอเป็นชิ้นเนื้อแบบนี้นะคะ พอเป็นชิ้นๆแบบนี้เล็กๆนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยน้ำตาลทรายกะในสัดส่วนที่ พอดีกันนะคะ หมายถึงว่าหวานมากหวานน้อยอย่างนี้นะคะ วันนี้เอจะกะในปริมาณของสตรอเบอรี่ยี่ห้อแอโร่หนึ่งถุงนะคะ กับ น้ำตาลทรายมิตรผลนะคะ ครึ่งถุงแบบนี้นะคะ ในปริมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งกิโล แล้วก็จะมาเคี่ยวจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ จากนั้น ก็เป็นอันเสร็จวิธีทำสตรอเบอรี่ นมสดนะคะ แต่ว่าวันนี้แอร์จะใช้เป็นนมแลคตาซอยแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอ่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้แค่นมสดได้อย่างเดียวนะคะ สามารถดัดแปลงเป็นนมอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ความชอบของคนทานเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไป เคี่ยวสตรอเบอรี่กับน้ำตาลทรายแป๊บหนึ่งนะคะ